พระพุทธเจ้าท่านเป็นนักรบท่านสอนในพุทธบริษัทเป็นนักรบเหมือนกันวิธีการท่านไปเที่ยวกรรมฐานในที่ต่างๆล้วนแต่เป็นวิธีการของนักรบทั้งนั้นไปตามป่าตามเขาลำนอไปคนอยากขายแกนไม่สนใจมีแต่ทั้งหน้าทั้งตาเข้าสู่นรกเพื่อฆ่ากิเลสซึ่งเป็นตัวก่อปวนตัวทำลายจิตใจของสัตว์โลก ไม่มีอะไรที่จะเป็นภัยร้ายแรงเป็นภัยเล็กภัยน้อยภัยใหญ่ภัยโตภัยรอบด้านมีจากหิตนี้ทั้งนั้นเลยพิจารณาเต็มสติก,กำลังความสามารถมองหาไม่เห็นว่าอะไรเป็นภัยต่อสัตว์โลกก็มีกิเลสต่างคนต่างมีเมื่อต่างคนต่างมือต่างคนก็ออกมาจ่ายตลาดเลยจ่ายตลาดกิเลสไม่เหมือนจ่ายตลาด ของสดของแห้งที่เรานํามารับทานใี่เป็นประโยชน์จากร่างกายจ่ายนี่มันร้อนต่างคนต่างมีสากระจายมาโลกโลกมันก็ร้อนนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เป็นนักรบหลุมแรงมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าทรงดำเนินมาแล้วได้ผลอย่างไรก็ <roup. S 2> นําวิธีการดําเนินที่ถูกต้องและได้ผลเป็นที่พอกระไทยมาแล้วนั้น มาสั่งสอนสัตว์โลกโดยลำาดักลำหับผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธเจ้าก็รลลับชัยชนะผู้ไม่เชื่อฟังก็จมไปเนี่ยหือท้อถอยแ่ไปไม่รอดจอดจมเผู้ใดเชื่อฟังตามพระพุทธองค์ก็ผ่านพ้นไปได้โดยลำหดับลำหดับพระพุทธเจ้ามาตรัสลูแต่ละพระองค์รู้สึกว่าได้ ทําประโยชน์แก่โลกมากมายก่ายกองจนรณา,านับไม่ได้เลยที่สั่งสอนจะโลกให้พ้นไปได้โดยลําดับลําดับในปัจจุบันที่ท่านยังทรงประชนอยู่ก็มีจํานวนมากมายนอกจากนั้นพระาวาดก็ยังเป็นแนวทางที่ถูกต้องดีงามให้บรรดาผู้นับถือเคารพท่านได้ดำเนินปฏิบัติตาม อย่างพวกเราทั้งหลายดำเนินอยู่เวลานี้เราจะไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานานานไปแล้วนั่นเป็นความเข้าใจผิดซึ่งมีฝังใจอยู่แทบทุกคนเราไม่ทราบว่าเป็นความผิดคือถ้าเราว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานานานไปนานแล้วนั่นไปตามการตามสมัยธรรมดาก็ไม่มีความเสียหายแต่สําคัญที่ว่าพระพุทธเจ้าปริานิพพานานแล้วเหมือนกับลื้อขนเอา ศาสนธรรมไปด้วยหมดทั้งฝ่ายมากฝ่ายผลยังเหลือตั้งแต่ชื่อคำพีใบรานเท่านั้นไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเป็นลักษณะาาอย่างนั้นจึงว่าเป็นความผิดถ้าคิอย่างนั้นก่อนที่พระองค์จะรุนิพันก็เลยประทานพระวาดไว้กับพระอนน์ตอนที่พระอนนลประทูนถามท่าน ว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานนานปรินิพพานไปแล้วนานเท่าไรมรรคผลนิพพานมันจะทิ้นเหตดทิ้งสมัยหมดเขตหมดสมัยผู้ตามาสาังเราก็ว่าพระนนิอท่านรู้สึกว่าท่านท่านรับสั่งเด็กเหมือนกันเป็นลักษณะอย่างนี้พระนรนถามถามาทำไมเพราะว่าทั้งหมดที่เราสาคตมอบไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งน,นั้นเราไม่ได้เอามารรคผลนิพพานของใคร ไปทั้งสิ้นนอกจากตัวของเราเองเท่านั้นที่เราทำลนะเรียบร้อยแล้วอันเป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะมีเท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรบกพร่องของผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบผู้ปฏิบัติธรรมทุกครจะทําทยังมีอยู่พระอรหันต์ไม่สิ้นจากโลกอนุน่าสงสัยนะนทำนี่นายนั่นแหละจะเป็นคร,รูเป็นอาจารย์แทนเราจะถากดเมื่อ เราปฏิพันธ์ไปแล้วนะฟังนี่เป็นหลักทั้งันฉะนั้นการปฏริพันธ์จึงเป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานที่พระองค์จะทรงรื้อถอนไปหมดดังที่ความเข้าใจกันศาสนาล่วงไปนานแล้วมรรคผลนิพพานหมดนี่ก็เป็นความเข้าใจผิดศาสนาล่วงไปไหน เท้าวาดต้องมีอยู่ทุกบททุกบาทโดยสมบูรณ์ที่ประทานไว้แล้วความบกพร่องก็คือผู้ปฏิบัติตามนั้นเท่านั้นเป็นผู้บกพร่องและจะสมบูรณ์ก็คือผู้ปฏิบัติตามอะไรที่บกพร่องเพราะการปฏิพานของพระพุทธเจ้าไม่ปรากฏนอกจากที่พระองค์ประทานด้วยพระองค์เองเมื่อปฏิพานธ์ไปแล้วก็หมด พุทธภาระในส่วนนั้นหมดไปผู้ที่จะควรได้รับประโยชน์ในระยะที่พระองค์ทรงประชนดู่ก็เป็นนั้นว่าผ่านไปอันนี้เห็นด้วยแต่เพราะว่าที่ทรงสั่งสอนไว้แล้วเพื่อมรรคผลิพัพา์โดยตรงนั้นไม่มีอะไรสงสัยในเบื้องตน้นก็นได้พูดถึงเร่องนักรบพระพุทธเจ้าเป็นนักรบท่านเอกท่านเยี่ยม ไม่มีใครบอกทางไม่มีคนบุบายวิธีที่จะลบกับกิเลสอาสวะทั้งหมดไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนเรอยกว่าสยามผูลงมันเป็นที่แรกเขาเป็นไปในความด้นดาวเพราะไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยปฏิบัติทำก็ไม่เคยรู้ก็เห็นพอดนดาวไปเป็นธรรมดาสุดท้ายก็ถูกต้องจนกระทั่งในสำนะกกิเลสออกหมดในพระไทยแล้วก็นําอุบายวิธีที่ถูกต้องนั้น มาสั่งสอนโลกโดยลำหนับลำหนักผู้ที่เชื่อพระองค์ท่านกได้สำเร็จมรรคผลนิพานตามสเสด็จท่านพระองค์ดังนั้นก็ประทานพระโอาวาทเอาไว้ให้ผู้ดำเนินปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ไม่ปรากฏว่าทำบทใดบกคร่องสำคัญที่สุดก็คือ มัชฌิมาปฏิปทานี่เป็นทางดําเนินโดยตรงส่วนพสูตรนั่นพสูตรนี้ที่ท่านกล่าวไว้นั้นก็เป็นกติเครื่องเกื้นใจของเราเป็นขแขนงขแขนงไปแต่ส่วนสําคัญจริงๆซึ่งเป็นองค์แห่งการปฏิบัติหรือองค์แห่งมากจริงๆเพื่อมรรคผลนิพันธ์ล้วนๆแล้วก็ได้แก่สมาธิสัมมาสังกปจงมาะท้่งสัมมาสมาธิาาน,นี้เคลื่อนคลาดไปไม่ได้อันนี้เพราะนี้เป็นทางโดยดําเนินโดยตรงใครจะไป ตัดลัดให้ขาดความลงไปยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้จะไปยืดเยื้อ,ย,อยิ่งกว่านี้ขยายออกห้ยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นธรรมที่จำเพาะเหมาะสมกับการแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีธรรมะก็ไม่มีกิเลสตัวใดชนิดใดที่จะเหนืออํานาจไปจากมรรคที่พร้อมแล้วด้วยมัชฌิมาคือท่ามกลางเหมาะสมมีอันนี้เป็นสำคัญ แล้วคาว่าสัมมาทิฏฐิจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาดความเฉลียวฉลาดนั่นแหลเป็นเครื่องที่จะชำระกิเลสได้เพราะกิเลสมันก็เฉลียวฉลาดไปแบบหนึ่งของมันไปแบบผูกมัดสว์โลกธรรมะที่เรียกว่าปัญญานี่เป็นความเฉลียวฉลาดที่จะถอดถอนแก้สิ่งที่ผูกมัดนั้นออกจากจิตใจของสารโละสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปุสสองอย่างนี้เป็นเรื่องของปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาคีวสัมมามายาังโสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็เป็นองค์ประกอบไปโดยลําดับนะหนักมีเป็นธรรมจาเป็นอย่างนี้แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่อย่างสมบูรณ์ไม่มีะายบกพร่องถ้ามักคือข้อปฏิบัตินี้บกพร่องในรายใดในผู้ใดผู้นั้นก็ชื่อว่าทางดําเนินของตนบกพร่อง ธรรมะที่มาปฏิปทานนี้สมบูรณ์ในผู้ใดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่านักบวชและฆราวาสผู้นั้นชื่อว่าดำเนินทางโดยถูกต้องจะถึงจุดที่หมายไม่เน่นนานไม่มีทางปิดทางแวะคือธรรมัชฌิมานี้เท่านั้นนอกน,นั้นเอาแน่ไม่ได้นี่เป็นทางเดินที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านก็นดำเนินอย่างนี้ทรงรู้ทรงเห็นอย่างนี้ประทานไว้แก่สัตว์โลกก็ประทานแบบเดียวกัน ผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนี้ธรรมคือมัชฌิมนี้จึงเป็นธรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการแรก้กิเลสทุกประเภทไม่มีกิเลสตัวใดที่จะนอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิบัติฐานนี้เราจึงเป็นที่นอนแน่ใจกับธรรมนี้นี้ตั้งแต่จะพยายามส่งเสริมให้มีกําลังมากขึ้นคําว่าสมาสติคือปัญญาพิจารณาให้รอบตัวกิเลสมันอยู่รอบใจ ปัญญาต้องพิจารณาให้รอบใจรอบตัวพิเรืยอยู่รอบตัวปัญญาไปรอบตัวพิเรตออกไปตีแผ่อำนาจไกลขนาดไหนปัญญาตามต้อนตามตีมาเลือกอุบายแยบขายของตนมันสลัดปัดทิ้งกิเลสประเภทนั้นๆออกได้โดยลำดับลำดับไม่ไม่อะไรมีเหลือนี่ปัญญาเท่านั้นสติตามตามผลของงานตามงานขณะกําหนดก็สติให้มีไปตาม สติกับปัญญานี้เป็นธรรมสำคัญมากในการดําเนินมากแล้วอะไรที่เรียกว่ากิเลสกิเลสทุกวันนี้คืออะไรเครื่องมือของกิเลสคืออะไรก็เคยอธิบายมาแล้วเราควรจะทราบเครื่องมือของกิเลสก็คือพวกขังขานพวกนี่ความคิดความปรุงเหล่านีเน้เป็นต้นอันนี้แหละเป็นเครื่อง เป็นเครื่องมือของกิเลสมันเอาอันนี้เราไปใช้ไปปรุงไปคิดไปแต่งไปสําคัญมันหมายถึงนั่นเป็นนั่นสิมีเป็นนี้สินั่นว่าดีสินี้ว่าชั่วมันว่าไปานั่นกิเลสที่เราก็คล้อยตามหล,หลงตามหลงตามหลงตามกิเลสแล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาคืออะไรก็คือความโศกเศร้าความทุกข์ความทรมานทางจิตใจเนี่ยเพราะนั้น,นปัญญาจึงต้องตามแก้อันไหนที่กิเลสมันไปเสศสนันขึ้นมาปัญญาไปทําลาย ความเสกดสิทน,นั้นให้ลงสู่หลักความจริงความจริงเพราะความจริงคือธรรมความแปลความปลอมนี้คือเรื่องของกิเลสแยกแยกให้มันเห็นลงตามความจริงเช่นว่าสัตว์มาบุคคลอะไรเป็นสัตว์อะไรเป็นบุคคลมันติดเรื่องอะไรนี่อะไรเป็นสัตว์พิจารณาเข้าให้รู้าว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลคํามาบุคข้ามาคนมาหญิงมาชายมีอะไรกิเลสาอาสะวะมันว่าเป็นคนมันว่าสวยว่างามมากีรามท้าวร ว่ามีคุณมีคา่างนั้นอย่างนี้มันว่าไปอะไรอะไรมีค่าไปหมดเรื่องของกิเลสที่จะให้คนหลงคล้อยตามไปล่มจมตามมันมันว่ามีค่าไปทั้งนั้นแหละอะไรอะไรก็ตามว่ามีค่าไปหมดเราที่ไม่ได้ใช้หัวคิดปัญญาให้ถึงให้เห็นตามความจริงก็เชื่อมันไปก็ล่มจมตามมันไปเรื่อยๆน่ะมีแต่ความทุกข์ความลาบากภายในจิตใจนี่เพราะอํานาจแห่งความเชื่อในกิเลสคล้อยตามกิเลสนี่ปัญญาจึงต้องตามพิจรน,นาแยกแยะอา้าว ยกตัวอย่างเช่นแบบคนอะไรเป็นคนมีอะไรบ้างทิ้งเรียกว่าเป็นคนแยกกันออกหนังหรือเป็นคนผมหรือเป็นคนเล็บหรือเป็นคนฟันหรือเป็นคนหนังเนื้อเองกระดูกส่วนในส่วนนี้หรือเป็นคนรวมไม่หมดนี่หรือเป็นคนแล้วดูตามความยิงมันให้เห็นชัดด้วยปัญญาผมก็ก็เรียกว่าผมนี่เป็นชื่อของผมอันนี้งแล้วนี่มันคนที่ไหนขนเล็บฟันมันก็แต่ละอย่างอย่างมันเป็นอย่างนี้มารวมกันแล้วเรียกว่าคน จะรวมกันขนาดไหนมันก็คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นอยู่นั่นเองนะแยกให้มันเห็นชัดเจนให้ปัญญาจนกระทั่งถึงความแตกความสลายของมันสลายไปแล้วมันไปเป็นคนไหนอีกมันเป็นสัตว์ตัวไหนอีกเป็นคนอะไรอีกมันก็เป็นดินเป็นน้ําเป็นลมเป็นไฟตามเดิมของมันตั้งแต่อยู่บนอยู่ในร่างกายของเราที่ประชุมกันอยู่นี่มันก็เป็นตามธรรมชาติของมันพิจารณาแยกแยกลงให้เห็นตามความจริงนี้ชื่อว่าธรรมเมื่อเห็นตามความจริงนี้แล้วเราจะไปสงสัยอะไรไปติดไปข้องกับสิ่งใดล่ะ อันนั้นเป็นนั้นนี่เป็นนี่ก็ทราบว่าอันนั้นเป็นนั้นม่ใช่เราเราไม่ใช่อันนั้นเนี่ญญนยปัญญามันอย่างทราบชัดไปแล้วติดก,ก็แยกตัวออกมาแยกตัวออกมาด้วยอำนาจของปัญญานี่แหละท่านเรียกว่าแก้กิเลสแก้แบบนี้กิเลสคือความผูกมัดคือความยึดความถือความแบกความหามไม่รู้จักหนักจักเบาไม่รู้จักเป็นจกักตายแบกไปหมดหามไปหมดยึดไปหมดดีก็ยึดชั่วกว็ยึดรักก็ยึดชังก็ยึด เบียดก็ยึดโกรธก็ยึอดอะไรยึดหมดขึ้นจัวกิเลสไม่ถอยหลังมีแต่ยึดยึดลงเทลายก็จมลงไปผู้ที่ยึดตามพาใหา้กิเลสพาใหาย้ยึดก็จมไปจมไปจิตใจของเรามันจ,ะะมจมลงไปเรื่อยๆเพราะกิเลสเหยียบย่าทําลายนั่นเมื่อปัญญาได้ฝุดคนลงไปให้ถึงรากฐานความจริงแล้วจิตมันก็ดีดขึ้นมาดีดขึ้นมาจากความล่มจมที่กิเลสเหยียบย่าทําลายดีดขึ้นมาดีดขึ้นมานั่นนี่เดี๋ยวเรียนหลักความจริง ทมคือความจริงสอนตามความจริงผู้พิจารณาก็พิจารณาเห็นตามความจริงเป็นอย่างท่านอยู่เที่ยวเขาในป่าในเขามีความทุกข์ความลําบากความทรมานขนาดไหนท่านไม่สนใจท่านไปพิจารณาในสถานที่เหมาะสมเช่นนั้นเพื่อจะแก้ไขที่เดสที่มีอยู่ภายในจิตใจของท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่นอยู่ไหนก็รื่นเริงงานการอะไรถ้าเราทําลงไปหากว่า มีแต่ความบังคับบัญชาจิตเฉยเฉยโดยไม่มีรสมี่ชาติโดยไม่มีความดึงดูดไม่มีความพอใจแล้วมันทําไปไม่ได้ไม่ว่างานโลกไม่ว่างานทางธรรมงานทางโลกก็ทําไปไม่ตลอดเหมือนกันใครจะบังคับจิตใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มงานไม่ว่างานชิ้นไหนมีแต่การบังคับให้ทํานแม้จะอยู่ในบ้านในเรือนก็ต้องบังคับให้อยู่แม่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไปไหนมาไหนต้องถูกบังคับจําจองให้ไปไม่เป็นไปด้วยความสมัครใจมันจะเป็นไปได้อย่างไรคนเรา ไปก็ไปไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ทํางานก็ทํางานไม่ได้เอารับทานก็ไม่มีรถมีท่าอะไรเลยบังคับให้รับทานอะไรมีจะถูกบงังคับเสียหมดอย่างนี้โลกจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้มันมีใครจะที่จะพอใจจะทํานี่จะถูกบงังคับไปหมดมันเป็นไปไม่ได้สิ่งเหล่านั้นต้องล้มละลายงานการทั้งหลายต้องล้มละลายแต่นี่เพราะเห็นไหไรโลกจึงเป็นโลกงานจึงเป็นการเป็นงานก็เพราะมีเหตุมีผลมีเครื่องนึงดูด พาให้ทาถึงทําถึงยากลาบากก็มีเหตุมีผลที่ควรจะทําต้องบังคับใจทาเมื่อทําลงไปแล้วผลที่พึงได้รับก็เป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องประจักษ์กับใจก็ให้เกิดความดูดดื่มให้เกิดความพอใจคนเราจึงทําได้ด้วยการบังคับบ้างด้วยความพอใจบ้างแต่ต่อไปก็เป็นความพอใจการงานทั้งหลายไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรอะไรมันสําเร็จไปได้ด้วยอํานาจแห่งความพอใจคนเราถ้าพอใจโดยทางเหตุทางผลแล้วความอุตสาห์พยายามมันเป็นมาเอง นี่เราพูดถึงเรื่องทางโลกงานทางโลกเป็นอย่างนี้มันมีรถมีชาติมีเครื่องดึงดูดให้พาให้ทําให้เป็นให้ไปมันถึงเป็นไปมันถึงทําอันนี้ย่นแยกมาทางเรื่องงานของศาสนางานแก้กิเลสอาชวะงานบําเพ็ญคุณงามความดีมันก็มีรถมีชาติเช่นเดียวกันเห็นการทําทานทานเราจะหมดไปเพียงไรก็ตามเราก็ทราบว่าเราให้เพื่อสิ่งนี้หมดไปและเพื่อให้คนอื่นได้รับความสุขความสบายเห็นประจักรอยู่นี่นั่น หลุดจากมือเราไปก็ไปอยู่ในมือคนนั้นคนนั้นได้รับความสุขความสบายเพราะการเสียสละของเรานี่เราเห็นชัดๆคือเรายื่นความสุขให้เขาเช่นความหิวความโหยเขามีความลําบากลําบนไม่ได้อยู่ได้กินก็มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นนอนไม่สะดวกสบายก็เป็นทุกข์กินไม่ได้กินอิ่มน้ําสันดานก็เป็นทุกข์อะไรๆเกิดขึ้นมาเป็นการการะทบกระเทือนร่างกายใจใจเป็นทุกข์ทั้งนั้นที่มือเราเสียสละให้เขาเราจะให้ข้าวให้น้กาก็ตามให้ ที่อยู่ที่อาศัยก็ตามให้เงินให้ทองก็ตามให้ขนมขนมก็ตามมันเป็นการเอาความสุขให้เขาหลุดจากมือเราไปก็เป็นความสุขแก่เขาเนี่ยเราเห็นประจักษ์นี่แหละทําให้เกิดความภาคภูมิใจหมดท่าไรก็หมดไปเพราะความสุขเห็นประจักษ์อยู่ในสิ่งที่เราให้ไปแล้วไม่เสียไม่เสียผลเสียประโยชน์คนอื่นได้รับความสุขตามเจตนาของเราจริงๆเห็นได้ชดัดนี่ผลอย่างการให้ทานก็มันก็เห็นจะชดัดอย่างนี้เพราะฉะนั้น ทานจึงไม่เสื่อมไปจากโลกเมื่อโลกยังเห็นเหตุเห็นผลแต่ตามหลักธรรมอยู่เช่นนี้แล้วเรื่องการสงเคราะห์ซึ่งกันนลกกันนี้จะเป็นไปจนกระทั่งถึงว่าไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ตัวใดข้างอยู่ในโลกนี้ทานจึงจะหมดไปนี่ท่าเรื่องรักษาศีลก็เหมือนกันศีลป็งยังไงทาความรบเบียนให้แก่เราอย่างไรบ้างเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใครอันใดที่ขัดข้อง ต่อจิตใจและสมบัติเขาเป็นอันตรายแก่สมสมบัติและจิตใจเขาเราไม่ทําแม้เขามาทําเราเราก็เสียใจต่างคนต่างรู้ความาราารจริงของกนและกันรู้จิตรู้ใจซึ่งกนและกันแล้วมันก็ทํากันไม่ลงเนี่ยต่างคนก็ต่างเย็นเราไม่ไปทาลายจิตใจของใครสมบัติของใครเราก็เย็นไม่ว่าสิลประเภทใดมีความเย็นนี่นั้นก็พอใจรักษาสีลถึงจะรักษายากนันก็พอใจเพราะเหตุผลบอกอยูน่นี้อย่างชาัดเจนแล้วเราก็ภูมิใจทังเรา เราไม่ก่อความเดือดร้อนน่าแก่ผู้ใดไม่เดียดเบียนใครไม่ฆ่าไม่ทำลายใครไม่ฉกไม่ลักไม่ป่นไม่สะดมของใครสมบัติของใครไม่เอาไม่ใช่ของเราแล้วเราไม่เอาเราอยู่ด้วยความภูมิใจอย่างนี้เพราะศีลของเราเนี่เราก็พอใจรักษาการภาวนาเราพูดถึงเรื่องการภาวนาการภาวนาถึงจะทุกข์จะลําบากก็เราทํางานเนี่ยื่วข้าตัวมันเสียดตันไรอยู่ภายในจิตใจของเรา เหมือนกับเสือร้ายซึ่งมีอยู่ภายในใจท่านเรียกว่ากิเลสมันหลายประเภทความโลภก,ก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งความโกรธก็เป็นเสือร้ายตัวเสือร้ายตัวหนึ่งความหลงก็เป็นเสือร้ายตัวหนึ่งแต่แขนงไปเป็นลูกเป็นหลานของเสือร้ายทั้งนั้นล้วนแล้วแต่กัดแต่กินแต่ฉีกมนุษย์และสัตว์กินทั้งนั้นหรอกเสือร้ายเหล่านี้ไม่เอาอะไรเป็นอาหารนอกจากหวัวใจของสัตว์โลกนี่เป็นอาหารฉีกอยู่งั้นกัดอยู่งั้นอ่าไม่ตายก็ให้เสียสุขภาพ,าพภายในใจ,ใจิตใจ ถ้ามากกว่านั้นก็เสียสุขภาพทางร่างกายอยู่ด้วยคนที่เสียใจมากมันเป็นบ้าเป็นบอไปได้ไม่เสียสุขภาพทางร่างกายได้ยังไงน,นี่เนื้อสือร้ายมันมีอยู่ภายในใจการแก้ไขการทําลายเสือร้ายเหล่านี้มันเป็นความถูกต้องดีงามนี่เราขิ้หน่ายไปสิแล้วทําไมจะไม่พอใจคนเราเอาทุกข์ก็พอใจเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งนี้เป็นอัจรพิษเป็นเสือร้ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่แล้ว เราจะเลี้ยงมันไว้ทําไมเลี้ยงมันไม่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรนอกจากคอยทําลายความเบียดเบียนค,ยนคอยยุ่ยแย่ก่อกวนจิตใจของเราให้ชอบท้าขุนมมยตลอดเวลานอกจากนั้นก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนอนไม่หลับกินไม่ได้หนึ่งล้วนแน่ตั้งแต่สือร่านเข้าไปทาลายภายใน,ในใจิตใจการทำปอนนาเพื่อจะถอดถอนเพื่อจะแก้ไขหรือเพื่อจะทาลายเสือลาอ่านนี้ตาราบตามเสือลา่านี้ให้มันตายลงไปนับแต่พ่อแต่แม่แต่ลูกแต่หลานมันไปเพื่อบ้านเมืองคึ้นหมาถึงจิตใจเราจะได้รับความร่มเย็นมป็นสุขทําไมเราจะไม่พอใจทํา นี่แหละสากยาบุตรพุทธกินโรถพุทธกินโรถคือบุริษัทของพระพุทธเจ้าที่มีความพอใจต่ออัตตธรรมต่อการเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวน,นาก็เพราะเหตุผลอย่างนี้เองท่านถึงทำเอทาทุกก็ทุกตายก็ตายเมื่อเข้าในสู่สงครามแล้วไม่ตายก็ให้ชนะอะอาตายก็ตายนี่นี่แล้วเข้าสู่สงครามคือแก้กิเลสคือสู้กับกิเลสตัวเป็นเสือไา่หรือเป็นอปัจจามิตรอันสําคัญที่มัน ทำคอยทำลายจิตใจเรามาตลอดมีเราเพอได้สติสตังและมีเครื่องศัตรอาวุธได้แก่ธรรมเป็นเครื่องต่อสู้แล้วเราก็ต้องต่อสู้เอาสู้ด้วยวิธีต่างๆสู้ด้วยเอียบทต่างๆไม่ถอยนั่งก็สู้นอนก็สู้ยืนก็สู้เดินก็สู้อาการต่างๆมีแต่ท่าสู้ท่าเดียวพหตุมันจะมีมากมายจากที่ไหนมามากมายเพียงไรก็ตามการสู้อยู่ไม่ถอยการฆ่าอยู่ไม่ถอยไม่ส่งเสริมกิเลส มีแต่การทำลายกิเลสเดิมดับมันก็ต้องค่อยหมดไปหมดไปตายไปตายไปตายท,ที่นั่นตายที่นี่เนี่ยนั่งอยู่กับฆ่ากิเลสนอนอยู่กับฆ่ากิเลสกิเลสตายเกินอยู่ตามที่นัง่งที่นอนหมอนหมุนหัวก็ตามพิจารณาทั้งนั้นกิเลสก็ตายไปหมดอ้าเข้าทางวงกลมกับไปฆ่ายนงกองนาเนร่านาาจางกลมเข้าป่าเขาฆ่ากิเลสอย่างนั้นไม่ต้องไปเผาศพมันหากุศลาธรรมามายุ่งแหละฆ่ากิเลสมันฆ่าง่ายจะตายไปไม่ต้องไปหานนมนต์พระมากุศลาทรมากุศลาทรมายุ่งไปยุ่งมา ลำบากกระปรัเนี่ยฆ่าตัวพิษตภัยอยู่ภายในจิตใจของตนเอาให้มีความเข้มแข็งกิเลสมันสู้ความเข้มแข็งไม่ได้สู้สติสู้ปัญญาไม่ได้เพราะเป็นศาสตราวุีิทันสมัยที่สุดตั้งแต่สมัยใดามาไม่ว่าไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดล้วนแนี้วตั้งแต่ใช้สติใช้ปัญญานี้ทั้งนั้นเป็นเครื่องปราบตามกิเลสอาศัยความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเป็นเครื่องหนุนหลังแล้วกิเลสก็ตายไปด้วยเหตุด้วยอุบายอันนี้ด้วยวิธีการอันนี้ เราจะวิธีการใดมาใช้ทมไมใช้โดวยวิธีการนี้ยากก็เป็นวิธีการที่ชนะพิเรศเป็นวิธีการที่จะเอาชนะกับพิเลศเป็นวิธีการที่จะปราบพิเรศให้อยู่ในเงืมม้อมือของเรายากก็เอาก็ปราบง่ายก็ปราบไม่ถอยจนกระทั่งเสือหน้าอยู่ภายในจิตใจมันคิดหายตายไปหมดแล้วเราอยู่สบายนั่นแหละชัยชนะมีแล้วภายในจิตใจเพราะพิเรศตายไปหมดไม่มีอะไรมายุ่งมาควรไม่มีอะไรมากัดมาฉีดมายุ่ยแย่ทําลาย แสนสบายอยู่ไหนก็สบายสบายสุขขั้งมาตะสุขขั้งมาตะอย่างพระมหากบินท่านออกอุทานแต่ก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินยุ่งยากโอ้จนไม่มีเวลาที่จะบันทมกลางคืนบอดีพอเสด็จออกมาทรงพนวดได้บรรลุธรรมถึงขั้นพระอรหันต์แล้วอยู่ที่ไหนก็สุขขั้งมะตะสุขขั้งมะตะสุขนอสุขนอ้ขนอก็สุขละสีไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีอะไรมากดขี่ไม่มีอะไรมากัดมาฉีกมายุ่ยแย่ก่อควายในจิตใจ โล่งไปด้วยสิด้วยอดด้วยธรรมโล่งไปด้วยความบริสุทธิ์ว่างเปล่าไปหมดโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเข้ามายุ่งกวนจิตใจเลยว่างไปหมดนี่แหละว่างจากที่เลสตัณหาอาตวะเหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆในกายจิตใจที่ว่างไปหมดว่างทุกข์ว่างความโศกเศร้าโศกอะไรว่างสิ่งที่เป็นเสนียดเสนหอะไรภายในจินนตใจไม่มีเลยนั่นว่างอย่างนี้แสนสบายนี่คือชัยชนะนี่คือผลแห่งการรบนี่คือผลแห่ง การกระทําที่จะเป็นความลาบากยากเย็นเขินใจขนาดไหนก็ตามผลเป็นที่ยอมรับกันมาประเสริฐอย่างนี้และเหตุใดพุทธบ,บริษัทเราจะไม่พอใจดังที่เราทั้งหลายบําเพ็ญอยู่เวลานี้ก็เป็นของยากของลําบากแต่เราก็พอใจทาเพราะเหตุผลบอกอยู่แล้วว่าการทํานี้เป็นผลประโยชน์อย่างนี้อย่างนี้เราต้องทําเอายากก็ทาง่ายก็ทําเป็นก็สู้ตายก็สู้ถึงชื่อว่านักรบไม่ใช่นักหลบนี นักหลบมันเป็นอีกอย่างอี่อะคอยจะจะหลบอี่อะคอยจะหลบนะแต่เราไม่ใช่นักหลบมันเป็นนักรบสู้นี่นี่นี่แหละาศาสนาธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้พระปนิพานไปแล้วก็ตามอันใดที่ทรงชี้ไปแล้วโดยถูกต้องสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากความถูกต้องนั้นเลยทุกสิ่งทุกอย่างจริงตามสัตว์ตามส่วนที่พระองค์เจ้า ตรัสไปแล้วว่าสวาขาตวกตตัตัตงตรัสไม่ชอบแล้วนิยานิกระทัมก็เป็นธรรมที่จะนาบุคคลผู้ปฏิบัติให้พ้นจากทุกเดรัดับเช่นเดียวกันกับผู้ทิ่จ้าญ่แงอมภชนอยู่ไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลยนี่จึงเป็นที่ภูมิใจที่เราได้เกิดใน่ามกลางแห่งศาสนธรรมที่ถูกต้องนหนามพุทธเจ้าเหมาะสมที่สุดมนุษย์เป็นที่อํานวยที่สุดเป็นภาชนะเหมาะสมที่สุดกับศาสนธรรมท่านที่ประกาศศาสนาลงไว้ที่มนุษย์เราแล้วมนุษย์ได้แก่ใครถ้าไม่ได้แก่เรา ใจที่ม่าเหมาะสมกับธรรมได้จัดใจใครถ้าไม่ได้จัดใจเราผู้ปฏิบัติธรรมอยู่เวลานี้มีเท่านี้เป็นที่เหมาะสมที่สุดึ่งนึ่งขอให้สู้เอาหัวขาดเถอะชื่อว่าลูกตถาคตแล้วพระพุทธเจ้าจะคุศลาเองถ้าเราได้เป็นอย่างนั้นแล้วเอาละที่จะยอออย่างพอสมควร <laughs> ขึ้นอยู่บนอากาศเลยไม่ลงเอาละเลยอยู่บนอากาศไม่มีแอ